ก็มาถึง กราบขอบพระคุณที่ วันนี้ ถึงแม้ว่าเป็นกติกาอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้เลยครับ พี่น้องครับเข้ามาเลยข้างหน้าเลยครับ ยกเพชรบอยนะครับมาเนี่ยฮะแล้วก็จะจับรางวัล สุดก็ไม่ได้อย่าไปเรียนอย่าไปเรียนหมดนะฮะเรียนหมดแล้วมันไม่ได้นะ ให้ท่านเสนอนำเสนออะไรมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมี ท่านสมาชิกที่จะมีข้อเสนออะไรต่างๆผมจะได้นำมาเข้ามีข้อมูลอะไรที่เราต้องการที่อยากจะได้หรืออยากจะทำเพราะฉะนั้น อยากจะได้ โครงการอะไรไม่ไปมากไปนำเสนอสิครับท่านนำเสนอมาทีนี้ บริหารเอานำ เสียงของท่านสมาชิกเนี่ยที่นำเสนอ ก็ปัญหา
ท่านที่สองนะฮะคุณสุรางประสาททองผู้สอบบัญชีสหกรณ์นะครับ
ครับ ในนี้นะครับ ก็ต้องรักษาสิทธิ์ของท่านด้วยนะครับมีอะไรในการประชุมครั้งนี้ การสอบถามปีนึงมีครั้งเดียว นะครับก็น่าจะต้องสอบถามกันเลย นะครับ เพราะถ้าจะถามตอนอื่นก็คงไม่สะดวกที่จะพร้อมหน้ากันอย่างนี้ นะครับขอให้เราก็ใช้เวลาตรงนี้เต็มที่นะครับแล้วมีโอกาสเจอกัน นะครับก็เป็นผลพลอยได้ด้วย ครับ
บุตรของร้อยตำรวจตรีประยงแก้วสุธาขอเรียนเชิญรับทุนเลยครับเป็นนายถาวรเจริญวงศ์นะเรียนเชิญครับ ต่อ ลำดับต่อไป ทุนการศึกษาระดับ ตำรวจตรีดิเรกทองร้อยยิ่งนะ ท่านนะมีร้อยตำรวจตรีดิเรกนะกำลังตรวจสุขภาพ อ่ามาแล้วแปดคนได้เป็นกรรมการ
ให้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็พยายามจะดูแลในเรื่องของสิทธิประโยชน์เนี่ยของเหล่าสมาชิกเนี่ย ให้ ให้ได้ตามสิทธิ์สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงครับ
ผู้แทนสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครชุดที่หนึ่งเช่นกันนะครับ ทุนเงินหุ้นชำระแล้วจำนวน แปดสิบสามล้านหกแสนสี่พันเจ็ดสิบทุนดำเนินงานทั้งหมดหนึ่งร้อยตาม เงินให้กู้ยืมล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบบาท เงินกู้คงเหลืออยู่ที่สมาชิกทั้งสิ้นบาทนะครับ คำชี้แจงต้นปีสามร้อยสี่สิบคน เพิ่มดังนั้นเมื่อสิ้นปีจึงมีสมาชิกสามร้อยห้าสิบห้าคนนะครับ เงินรับฝากมีสมาชิกฝากเงินประเภทออมทรัพย์และออมทรัพย์ ผ่านนะครับ
เป็นการกระตุ้นพวกเราให้อยู่นะครับอย่าคิดอะไรมาก
ต่อไปครับร้อยตำรวจตรีเจตวัฒน์จรกิจครับ
อยู่
กรรมการ
เหลือกี่รางวัลฮะ
กรรมการใหม่ อืม เรื่องสมาชิกเข้าใหม่และสมาชิกขอลาออกจากสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะ สมาชิกของสหกรณ์เมื่อต้นปีมีจำนวน สามร้อยสี่
รายงานกิจการของสหกรณ์ประจำกันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตามที่ที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลือกตั้งคุณอบรมเวียงจันทร์นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการของสหกรณ์เงินหุ้นและเงินรับฝากกลับบัญชียอดนะคะ สี่ ตรวจสอบการดำเนิน
แต่หน้า สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบหก ก็รวมทั้งหมด หกหน้า อยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทฝากธนาคาร สิบสอง ล้านบาทนะคะ อยู่ที่เงินลงทุน สองแสนหกหมื่น บาท อยู่ที่เงินให้สมาชิกกู้ยืมก็คือท่านท่านทราบไปแล้วว่ามีการให้เงินกู้ในระหว่างปีอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นผลของการให้เงินกู้นั้นเนี่ยณวันสิ้นปีท่านสมาชิกมี นะไม่มีต้นทุนทางการเงินค่ะ อ่าไม่จ่ายให้สมาชิกคืนค่ะ ก็จะต้องนำไปมอบให้บริจาคให้กับกับสหกรณ์อื่นต่อไป นี่เป็นไปตามกฎหมายนะคะ ท่านอยู่นะท่านได้ใช้ประโยชน์แน่นะคะ จากการที่
อะไรก็เปิดโอทีกู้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 เพราะเราก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าใครจะดูให้เราได้ ดังนั้นผมคิดว่าขณะนี้ห้าสิบล้านยังเหลืออยู่ก็ขอให้คงไว้ห้าสิบล้านครับ
ผมจะขยายวงเงินไปเป็นล้านห้าเนี่ยฮะเราต้องใช้เงินอีกเยอะ เราไม่ได้เสียหายเลยนะเราแค่ตั้งตั้งไว้เฉยๆเราจะกู้แค่สามสิบล้านหรือห้าสิบล้านกันก็ได้ แต่เผื่อครับเผื่อไว้แค่นั้นเองมันไม่ได้เสียหายเลยครับ
ทุกวันนี้ทุกคนก็ถึงล้านสองแล้วก็กู้กู้ต่อไปต่อไปขณะกู้ใหม่ก็ยังได้เงินไม่ไม่ครบตามจำนวนที่จะล้านห้าอาจจะได้หนึ่งล้านหรือเงินตรงนั้นก็ยังอยู่ฉะนั้นตรงนั้นก็คิดว่าจะน่าสาม
ขอบคุณครับสมาชิกท่านนี้นะฮะก็เป็นห่วงนะครับว่าจะวงเงินจะสูงเกินนะครับ
คือคือ
ห้าสิบสองล้านเนี่ยถ้าเราไม่เราไม่เตรียมเตรียมวงเงินไว้สำหรับสมาชิกถอนเนี่ยมันจะขาดความน่าเชื่อถือให้กับสมาชิก ถ้าเราเราวงเงินแค่ห้าสิบล้าน
การขออนุญาตนิดนึงในส่วนนี้ คณะกรรมการได้ประชุมกันแล้วส่วนหนึ่งนะครับว่า เรื่องเงินที่จะกู้เพิ่มเติมในงบประมาณใหม่เนี่ยเนื่องจากว่าปัจจุบัน มันมีการบริหารความเสี่ยงซึ่งชุมนุมสหกรณ์เราเนี่ยเป็นสหกรณ์ตัวเนี้ย เราได้ มองแล้วว่าการที่วงเงินขึ้นเนื่องจากว่าอย่าลืมสมาชิกมีเงินฝากนะฮะมีเงินฝากซึ่งสามารถถอนได้ออกไปเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าล้าน ถ้าเกิดถอนหมดอย่างเหรัญญิกว่าเนี่ยนะ มันจะเกิดความเสียหายในการหมุนเงิน ซึ่งวงเงินตรงนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราสามารถอยู่ตรงนั้นไม่ต้องกู้เอามาก็ได้ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นดอกไม่ต้องเสีย แต่ถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นเราสามารถหยิบออกมาสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านสามารถหยิบออกมาได้โดยไม่ให้เกิดความเดือดร้อนนะครับตรงนี้เราถึงคณะกรรมการถึงจะ ดำเนินการอนุมัติ
ในการขอเพิ่มวงเงินไหมคะ
ไม่ไม่มีครับ เพราะว่าเราเราไม่กู้มาไม่ยืมมาก็ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วเราขอเผื่อไว้เท่านั้นเอง
ค่ะก็แค่แค่ตั้งไว้
ใช่
ตั้งไว้
เท่านั้นเพื่อ
ตั้งวงเงิน
แค่นั้นเอง
ความจำเป็นใช่
ตั้งวงเงิน
ครับครับเพื่อมัน
ไหมคะนั้นก็เห็นด้วย
มันมันน่าจะ เหมาะเพียงพอแล้วก็เหมาะสมอ่ะนะฮะเพราะว่ากรรมการถกกันมารอบแล้วเรื่องนี้ ก็เป็นห่วงห่วงกลัวสมาชิกบางท่านที่ไม่เข้าใจว่าทำไมสหกรณ์จะกู้เงินเขาเยอะตั้งแปดสิบล้านเก้าสิบล้าน
รองประธานครับ ไม่ทันพูดเลย ไม่ครบสามร้อยภาษาจ้างมาพูด เอ่อเอ่อขอให้ทางเหรัญญิกสรุปประเด็นให้ชัดเจน ให้แน่นอนนะครับได้ลงมติที่ประชุมมาเลยครับว่าสาเหตุที่เรากู้แปดสิบล้านเพราะอะไรให้ชัดเจนนะครับเสียงดังฟังชัดครับได้สรุป
ผมหวังว่าเป็นอุปกรณ์ในการตัดสินใจได้ของสมาชิกจะยกมือหรือไม่ยกวาระนี้เป็นวาระอนุมัตินะครับ เอานั่งก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งนะ ไม่อยู่นะครับต่อไป ร้อยตำรวจตรีหญิงระวีวรรณสุขล้ำ ต่อไปกีฬา
ไม่ได้เข้าประชุมครับ
วิชัยศรีชาติ ดาวผ่านเมือง ร้อยตำรวจ เรื่องจากดาวร่วม ร้อย ร้อยสิบตำรวจตรี
อาหารกลางวันก็ได้ไปแล้วนะ
โนแก้วครับ
โอ้ สุดๆไปเลยนะครับนี่ สมาชิก
วันนี้เดินทางมาไกลนะมาจาก
ดีเลยนะฮะ เป็นสมาชิกนอกสังกัดนะครับ
ต่อไปนะฮะ
ราชการนะครับ
ต่อไปนะฮะร้อยตำรวจตรี
โคราชนะครับ ดีนะครับ
ต่อไปนะฮะมุ่งพันกลางนะ ต่อไปนะร้อยตำรวจตรี
ครับ นะครับพิษณุโลกครับ
ประยงแก้วสุขนะ
นี่สงสัยเมื่อเช้านี้ ออกกำลังมาดีนะครับรู้สึกเว้นมีอยู่คนหนึ่งนะยังไม่ได้เลยนะ ถ้าถ้าถ้าได้ให้อีกรอบนะครับท่าน
ต่อไปนะร้อยตำรวจตรีประเสริฐชัยจักรนะ
ต่อไปครับ
อันนี้ไม่เข้ากับมีชอบคนอยู่
ทุกปีแกบอกว่าไม่เคยได้นะที่ที่โชคดี